สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการทีสมาร์ทพบเกษตรกรนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ไร่สับปะรดของคุณยอดสดสงค่ะ ซึ่งคุณยอดสดสงเนี่ยเป็นคนตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพาน จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และเขานะคะได้มาทำไร่สับปะรดเนี่ยที่ตำบลนาหูกวางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เขาเนี่ยเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ที่ประสบปัญหาในการปลูกไร่สับปะรดค่ะ และเขาได้ใช้ทีสมาร์ทของเราเนี่ยในการแก้ปัญหา และเขาเนี่ยจะแก้ปัญหายังไง และผลผลิตเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้พี่ไก่และคุณยอดอยู่ในไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปพบกับทั้งสองกันเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ
สามสอง
ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับผมสมาร์ทไก่นะครับวันนี้ ได้มีโอกาสที่ดีนะครับมา สวนไร่สับปะรดของพี่ยอดนะครับ นะครับ ก็ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับพี่ยอดแต่ตอนนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ นะฮะจากการที่ใช้ตัวทีสมาร์ทศูนย์หนึ่งสองสามนะครับจะเห็นว่า ใหญ่มากนะครับ นะกล้องช่วยแพนมาตรงนี้หน่อยนะครับใหญ่มากนะครับหัวสมบูรณ์นะครับอันนี้คือ อ่ายังต้องใหญ่กว่านี้อีกนะครับอันนี้คือเขาห่อ กระดาษเพื่อที่จะบังแดดแล้วก็ ตัดยอดมันเพื่อที่จะให้ สารอาหารลงไปเลี้ยงลูกได้อย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับพบกับพี่ยอดครับ ครับสวัสดีครับพี่ยอดครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ยอดครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนพี่ยอด
ครับผม
ก่อนหน้านี้นี่พี่ยอดนี่ใช้อะไรอยู่ก่อนที่จะใช้ตัวทีสมาร์ทศูนย์หนึ่งสองสามที่พี่ยอดใช้อะไรอยู่
ใช้ไอ้ใบไอ้ ไบโอพาร์ทก็ ใช้ไบโอพาร์ท
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างได้ผลไหม
มันมันก็ที่แรกมันได้ผลเดี๋ยวนี้มันได้ผลแล้วเพราะก้านมันยาวอย่างเดียว
ไม่ได้ผลแล้ว ก้อนยาวแต่ลูกเป็นไง
นะลูกมันก็ มันก็ธรรมดา นะ
สะโพกเป็นไง
มันไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
อ่า
หลักการของสับปะรดสะโพกต้องใหญ่เนาะ
ต้องใหญ่ต้องใหญ่ถ้าใหญ่แล้วใบแข็งอ่านั้นหัวจะใหญ่
ใบต้องแข็งต้องสั้นเนาะ ทีนี้ของ ของไร่สับปะรดพี่ยอดเนี่ย เพิ่งมาฉีดทีหลังถูกไหม
ครับ
มาฉีดทีหลัง
ครับ
อ๋อมาฉีดทีหลัง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ฉีดได้กี่ครั้งแล้ว
นี่ฉีดไปสามครั้ง
สามครั้งแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นผลว่าก็มาช่วยได้เยอะเลยนะถึงจะมาใช้ทีหลังตัดสินใจใช้ทีหลัง
มัน ช่วยได้เยอะ ใช้ทีหลัง ครับ
นะครับเพราะว่าเกษตรกรบางท่านเนี่ยอาจจะลังเลอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันจะได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับแต่เมื่อลองได้ตัดสินใจใช้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามาช่วยได้เยอะนะพี่ยอดนะ
ก็ เห็นผลเห็นผล
เห็นผลนะ
เห็นผลนะ
อ่าทีนี้ในครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าปลูกอันใหม่เนี่ยพี่ยอดจะเป็นยังไงจะ
ผมก็จะเล่นตัวนี้หมดแหละ
เล่นตัวนี้หมดนะ
เล่นตัวนี้หมด
ปัจจุบันใช้สูตรอะไรอยู่บ้าง
ก็มันมันมันหลายสูตรรวมกัน
อ่าใช้หนึ่งสองสามถูกไหม
ครับ
สามอันเลย
ครับ
แล้วตอนนี้เราหยุดปุ๋ยเคมีไปแล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วไม่ใส่แล้ว
ดีมากต้องหยุดปุ๋ยเคมีเพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่มันสิ้นเปลือง
ครับ
นะครับแล้วก็จากการที่ใช้ตัวทีสมาร์ทสูตรหนึ่งสองสามเนี่ยต้นทุนจะลดลงนะ
รถตัวนี้ไม่เปลือง
อ่าไม่เปลือง
ไม่เปลือง
แล้วเวลาฉีดพ่นบางๆ
ครับ
อ่าโอเคครับ
นี่ผมฉีดพันลิตรเกือบเกือบหมดไร่
ก็คือ ก็คือพันลิตรเนี่ยได้กับหมดนี่เลย
เกือบหมดเลย
ถ้าเป็นปุ๋ยกระสอบเป็นไง
โอ้โห หมดหลายหลายหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ
หมดหลายหมื่นอยู่เหมือนกันตัดสับปะรดก็หัวรีบๆก็ไม่ได้อะไรนะครับเพราะวันนี้อากาศร้อนก็จริงแต่ใจเกษตรกรเย็นเพราะว่าจะเห็นเงินแสนเงินล้านแล้วหลังการตัดสับปะรดล็อตนี้นะครับ
ก็ภูมิใจว่าปุ๋ยเนี่ยใช้ได้
อ่าโอเค
ดีดีดี
อย่างนั้นถ้าเกิดว่าพี่ยอดอ่ามีพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ย
ก็ตอนนี้น้องก็ใช้อยู่
อ่าอย่าลืมเอาความร่ำรวยเผื่อแผ่เขา
น้อง อ่าอ่า
นะครับอย่าลืมเอาความร่ำรวยตรงนี้ไปเผื่อแผ่เขานะครับเพื่อที่จะช่วยทำให้เกษตรกรเนี่ยคนที่เป็นหนี้อยู่จะได้หลุดหนี้
นี่วัน วันนี้น้องไปฉีดอยู่
อ๋อฉีดอยู่
อ่าวันนี้น้องฉีดอยู่
ที่ไหนครับน้องที่ไหน
อยู่ไอหินตั้งเนี่ย
อ๋อหินตั้ง
ฉีดไอหินตั้งอ่า
ใช้ไอตัวนี้เหมือนกันตัวทีสมาร์ทเหมือนกันนะอ๋อดีมากครับโอเคครับพี่ยอดอย่างนั้นก็ทางวันนี้ทางรายการของบริษัททีอ่าบริษัทสมาร์ทนะฮะในส่วนผลิตภัณฑ์ของทีสมาร์ทเนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่ยอดมากนะครับที่อ่าให้เกียรติทางเราได้เข้ามาเยี่ยมชมไร่สับปะรดของพี่ยอด
ตัวนี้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  ครับ ครับผม
แล้วก็ในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับทางเรามีโอกาสเราก็จะมาเยี่ยมชม
ครับ
ติดตามผลงานนะครับถ้าตรงไหนมันไม่ได้ผลตรงไหนมันมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยก็บอกทางทีมงานเราได้เราจะได้ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นต่อไป
ครับครับ
นะครับตัวนี้นะพี่ยอดนะผมจะบอกให้รู้ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นสารเคมีเลยนะครับ
ครับผมลองเอาไปกินดูแล้ว
อ่าไม่เป็นสารเคมี
กินกินกินน้ำแล้วไม่เป็นไรด้วยไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นเพราะเราไม่ได้เป็นสารเคมี
เออใช้ได้ แล้วสำหรับป่าสาวธรรมดามันจะเปรี้ยว
อ่า
นี่หวาน
นั่นยังไงครับ
หน้าบนรถอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ปอกกินได้หวานเจี๊ยบหวานเลย
อ่าอ่าวันนี้เดี๋ยวเราได้สับปะรดขนกลับไปกันเยอะแน่เพราะว่าเกษตรกรก็อยากจะฝากให้พวกทีมงานไปกินนะครับนะครับโอเคงั้นพี่ยอดวันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ยอดมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับโอเคครับ
พี่ไก่คะหลังที่เขาได้ใช้ทีสมาร์ทของเราแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จะจะก่อนใช้หรือหลังใช้ไม่รู้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนมากเลยครับตอนนี้โอ้โหดู
ดูจากเหงื่อได้
ดูจากเหงื่อนะครับแต่แต่ว่ามันเป็นความร้อนที่มีความสุข
โอ้โห
เป็นเป็นความร้อนที่มีความสุขเพราะว่าวันนี้ได้เข้ามาเยี่ยมชมเกษตรกรแดดร้อนมากนะครับ
อืม จริง
แต่ว่าผมกลับมีจิตใจที่มีความสุขเพราะว่าเกษตรกรทุกท่านเนี่ยหรือวันนี้แม้กระทั่งพี่ยอดเองเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ที่เรามาเยี่ยมชมไร่สับปะรดส่วนไร่สับปะรดแกเนี่ย
ค่ะ
แกแกก็มีความสุขเพราะแกเห็นผลผลิตของแกของของของพี่ยอดเนี่ยไม่ได้ใช้ทีสมาร์ทมาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ
ใช่ อื ม
พี่ยอดแกใช้ทีสมาร์ทมาตั้งแต่อ่ามันมันก็ใช้พวกเคมีอะไรอย่างอื่นมาก่อน
อืมค่ะ
หลังนั้นแกมาใช้ทีสมาร์ทแต่ก็ยังทัน
อืม
ทีสมาร์ทก็มาช่วยแกไว้ทัน
มาช่วยอืม
นะจากการที่เมื่อกี้เราได้พูดคุยกับแกไปนะครับก็ช่วยแกได้ทันแล้วแกก็ดีใจแล้วแกก็มั่นใจแล้วว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่ที่ที่จะทำให้แกมีผลผลิตได้มากกว่านี้
ค่ะ อืม อืม
นะครับซึ่งวันนี้ก็ก็เป็นอะไรที่ ดูแล้วเนี่ย
ภูมิใจ
ภูมิใจผมเองบอกตรงว่าร้อนตับมาอยู่ข้างนอกตอนนี้ครับ
ค่ะ ใช่ อืม
ร้อนมากนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าเกิดมายืนตรงนี้เนี่ยผมดูจาก
ใช่จริงๆ
นาฬิกาข้อมือผมเนี่ยมันวัดอุณหภูมิได้ตอนนี้มันบอกอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะ
นะ อ๋อเหมือนคนเป็นไข้เลยอะ
แต่ อ่าแต่
<chuckles>
ใจผมเย็นเย็นแล้วมีความสุขนะครับโอเคครับ วันนี้เนี่ยก็คงจะจบที่ไร่พี่ยอดนะครับวันนี้ก็คงจะต้องจากลากันที่ไร่พี่ยอด
ได้ โอเคค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ